คุณผู้ชมเบื่อไหมครับ ที่เราเนี่ยมักจะได้รับบทเป็นตัวละครที่มักจะเป็นคน หรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ คราวนี้เราจะมารับบทเป็นอย่างอื่นบ้างนะครับ เป็นหมีครับผม หมี หมี เอ่อ เรียกให้ดีๆนะครับ หมีนะครับ หมี หมี เรียกผิดนี่ หรือว่าออกเสียงเพี้ยนนี่ก็จะกลายเป็นอย่างอื่น เฮ้ย อะไรเนี่ย นอน กินได้ด้วย บวก ห้า stamina point กด E เพื่อ eat โอ้โห หมีกินนอน หมอนกิน เอ้ย ไม่ไม่ไม่ ถ้าเกิดผวนมันก็จะไม่มีความหมาย แต่มันก็ยังหื่นนะนะ อ่า new air นี่มาข้างนอก เฮ้ อยากรู้จริงๆไอ้ขวนได้ปะขวนได้ นี่ขวนนะเนี่ยตะปบเมียว นี่หมีหรือแมว น่ารักจัง <laughs> ดูพี่แกขวนนะเมียวเมียว แมว ขวนอะไรครับ เอาเป็นว่าเราไปหาอะไร เอ้ย อะไรอะ ตัวห่านอะไรอะนี่ย่องย่องย่อง เฮ้ เฮ้อีเป็ด โอ้เป็ดมีเลือดเป็ดด้วยแหละว้าโอ้โห เป็ดหรือห่านหรือตัวหอกอะไร อีเป็ดมานี่ จะแดก กินไม่ได้แล้วแหละ เขาไปแล้วครับ นี่อะไรอ่ะ ไม่เอาดีกว่าครับ ดูแล้วไม่น่ากิน ดูสีก็รู้แล้ว สีผสมอาหาร มันไม่ใช่สีจากธรรมชาติครับ กินไม่ได้ ถุยเอ้ยโอ้ โอ้ มีว่ายน้ำได้ด้วย มีรอยอืด <laughs> อ๋อ เชื่อน้ำสบายใจ หงายหลังนอนนะครับ นึกภาพออกไหมครับ ต้องอยู่สายสิญจน์นะครับ ถึงจะนึกภาพออก เอ่อ เอ้ย เย็ดเค ต้นไม้มีพลังงานนะครับ แม่งขยับได้ เออสึ เออ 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 กว่าจะกระโดดได้ อ่า ตรงนี้ข้ามได้นี่หว่า เอาเป็นว่าเราจะไปหาคนแดก เอ้ย เราจะไปทำความรู้จักกับคนในเมืองบ้างดีกว่านะ นั่นไงครับ เห็นบ้านแล้ว แม่ เอ เอ ลองดูในรูปดิครับ มีมันกำลังเด้าอะไรสักอย่างดูเนี่ยครับ ดูในรูป เออ มีบอกเล่นกูอีกแล้ว อ่ะ ทางนี้ละกันขึ้น อึด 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 ทางดีมีไม่ขึ้น หมีบอก เออ ทางนู้นล่ะ เราไม่ขึ้นดูครับ เอ๊ะ มันมีค่าความหิว โอ้โห มี skill bear ด้วย skill มีเลือด stamina แล้วก็ bear point bear point นี่น่าจะเอาไป up เป็น skill ได้นะครับ bear point อ่า ใช่นี่ครับ หนึ่งร้อย bear point นะครับ ใช้ skill ได้ครับ ไป up skill อ่า ที่เรายังล็อกอยู่ครับ โอเค มันมีสัตว์อย่างอื่นด้วยเหรอ bear skill โอเค ตอนนี้เราถึงเมืองแล้วครับ แน่ น่าสนุกยิ่งขึ้น คนหน้าเด็ก เราจะไปหาคนกันนะครับ ทำความรู้จัก โอ้โห นี่มันบ้านร้างหรืออะไรกัน อ๋อ ฝั่งนู้นเป็นตึก ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกับเหมือนกับเป็นที่อยู่ของจอร์จชาวไร่อะครับนะคล้ายๆอย่างนั้น เอ้ย อะไรอะลอยได้ อ๋อ มีใครมีอารมณ์อินดี้มาวาดรูป อ๋อ ไม่ใช่ครับ <laughs> แบกเขาบอกนะครับ อันนี้เขตหมีนะครับ เขตหมีครับ เขาบอกว่า อย่าเข้ามาคนเดียวนะครับ มึงเข้ามาคนเดียวนี่โดน โดนหมีเด็กนะครับ โดนตูเนี่ยเด็ก โอเคครับ มีเตือนกันด้วย ตอนนี้กำลังย่องหาคน นั่งย่องดีกว่าครับ แจ๊ะ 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 เดินครับ เดิน เดิน นี่คือนั่งย่องครับ stamina อ๋อ มัน มันไม่เพิ่มให้ด้วยวุ้ย ลองดูด้านล่างมุมซ้าย ไอ้หลอดสีฟ้าฟ้านะครับ เอ้ยเจ้า อืม พวกนี้มันตะกระจริงๆเลยนี่ กินแล้ว กินแล้วไม่ทิ้งด้วย อะไรกัน หืม อ๋อ กินแมลงวัน กด I ability remark มัน mark ครับ มัน small สอง แล้วมันใช้ up skill ได้เลย หรือเปล่าเนี่ย ถ้าใช่แล้วก็ตูพลาดมาหนึ่ง เหมือนกับใช้ความสามารถของ ability แต่มันใช้ไม่ได้ อ๋อ มันต้อง up skill ก่อน แล้วก็มาตรงจุดสีนี้นะครับ เอ่อ ผมคิดว่างั้นนะ โอเค วิ่งไปก่อน โอ้โห พิซซ่า กินได้ด้วย มีหรูเนี่ย มีหรู <laughs> สิบบวกสิบ กับบวก อ่า ห้าเลือดด้วย กินครับ เคยเห็นหมีกินพิซซ่าไหมครับ หรูมาก กินน้ำด้วยโซดา โอ้โห เอ็งหรูไปแล้ว หรูหมี อ่า ตรงนี้ปีนได้ป่ะเนี่ย ปีนได้ก็บ้าแล้วไม่ใช่แมว เอ้า ปีนได้ เอ้ย เป็นไปได้เยี่ยงไร นี่แน่ ดูท่าตะปบเขาซะก่อนนะครับ น่ารัก หมีมันไม่ใช่สัตว์ที่โหดร้ายนะครับ แต่ว่าถ้าผมเจอผมก็วิ่งอ่ะ นะ ดูในเกมนี่มันไม่โหดร้ายครับ โอ้ พิซซ่าอีกแล้ว งำน้ำด้วย งำ มีไหมมีไหมถังสี ดื่มได้ก็บ้าแล้ว หมวก มีใส่หมวก ยัดเค <laughs> ยัดเค โอ้โห หมีฮิปสเตอร์ปะเนี่ย มีแม่ง อ๋อ อันนี้เป็นเป็นของ ของเอาไว้ใส่ครับ ของแต่งตัวหมี ยัดเค มีไฮเทคอันเนี้ย ไปข้างล่างมีอะไรด้วยครับ ข้างล่างมีอะไรด้วย มีพิซซ่า ต้องเก็บค่า stamina ไว้ครับ เอาไว้ล่าสัตว์ นั่นนะครับ มีอะไรตกอยู่ด้วยหนังสือโป๊เป่า มีบอกมีสนใจนะ อ้าว พิซซ่า เอาไม่ได้ ตรงนี้ผมว่ามันน่าจะขุดได้นะเพียงแต่ว่า เรายังไม่ได้ skill ครับผมมันต้องมี skill ก่อนแล้วถึงจะขุดได้แน่ๆมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ มีเสียจุย ข้างในมีอะไรทั้งนั้นเลยครับที่น่าสนใจอยู่นะครับเห็ดก็น่าจะกินได้ ไอ้สีไอ้นั่นก็น่าจะได้ไอ้สมุดนี้ก็ อยากรู้อยากเห็นนะครับ สมุดอะไรวะ ของผู้ใหญ่หรือเปล่า ของผู้ใหญ่นี่ยิ่งอยากรู้ครับยิ่งอยากเห็นด้วยซ้ำ ตอนนี้อยากหาชุดหมีก่อนนะครับหาชุดหมี ห <laughs> มีแต่งหมวกเอ้ยหมีใส่หมวกแล้วเท่ดูดิครับ Top Bear ด้วย ใช่ป่ะนั่น bear ใช่ป่ะ B E A R bear bear แปลว่าหมีนะครับหมี หมีผู้สุดยอดเฮ้ยอะไรอะตั้งโดโดเฮ้ยเฮ้ย มันเป็ด อีเป็ดอีกแล้วมีการใช้ skill โดดตะครุบปะเนี่ย โดดตะครุบ เป็ดมันไวอะครับไม่ทันมันทุกทีเฮ้ย เออเออ เออปีนปีนเอะ นะ อืม อืม ไม่ทันอีกแล้วโอ้โหนี่สวมบทเป็นหมีเลยจริงๆเลยเนี่ย สาเดินย่อง กระต่ายว้าวอ้ากระต่ายติดบั๊กด้วยเฮ้ยคนโอ้โหไว แต่ตัวใหญ่ไปหน่อยใหญ่เท่ากับหมีเลยเนี่ย เฮ้ยขวดโอ้โหเองเล่นตัวด้วยมีการแบบติดหลอกติดหลอก วิ่งวนด้วยครับ ฉลาด อ่ะลงน้ำไม่เป็นอืมก็ตายตายซะ กินครับกิน กินอ้าวจี้ไม่ได้ ไปจี้ที่ไข่ก็ตายได้ทั้งนั้นบวกหนึ่ง run บวกหนึ่ง jump บวกยี่สิบห้า stamina point ด้วยโอ้โห stamina เพิ่มเยอะ นี่ up skill อ๋ออันนี้เป็น skill ครับผมเอ่อ skill ตอนนี้เลือดหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ stamina หนึ่งร้อยหกสิบ เอ่อ walk นะครับ walk สิบเอ็ด run สิบเอ็ด swim สิบ dive สิบ jump dive dive นี่ดำน้ำใช่ป่ะ luck ค่าโชคครับค่าโชคสิบ up ค่าโชคนี่มัน up ไงวะอยาก up นะ เราจะได้มีโชคดีกับเขาบ้างครับ ตอนนี้มี <laughs> คือผมยังขำหมีใส่หมวกอยู่เลยอะเท่นะ ออกจะเท่เอานี่กลับมาทางเก่าแล้วนี่ เออช่างมันครับเราอยากข้ามอ่าท่อนไม้นี่ไปดูว่าเพราะมันมีอะไรบ้าง เนี่ยอาจจะมี ของแอบอยู่ก็เป็นได้ครับของ rare item อาจจะเป็นเสื้อหมี นะครับอาจจะเป็นของที่วิเศษสำหรับหมีนั่นไง อะไรอะฟ้าฟ้า โอ้โห ทางเสียวใช่ย่อย เฮ้ยจะ อะไรอะฟ้าฟ้า เห็ด กินได้เปล่าวะเนี่ย swim บวกหนึ่งโอ้โห ว่ายน้ำได้เยี่ยมขึ้น นะครับ เหมาะสำหรับล่าปลา ตรงนี้ผมว่าก็น่าจะขึ้นได้นะ มันมีไม้อยู่ครับ มันน่าจะขึ้นได้นะ เอ้ยพยายามไปลงเข้า ผมว่ามันสนุกกว่า Simulator เอ้ย Goat Simulator อีกนะ เพราะว่ามันมี skill ให้เก็บสะสมแล้วก็ <laughs> แล้วก็ชุดหมีครับ คือมันก็น่าเล่นดีนะ ถ้าเกิด save มันไม่หาย save มันหายหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่ามัน save ให้หรือเปล่า แต่คง save ให้แหละเนอะ อึ๊บอึ๊บเอาไปต่อไม่ได้เว้ย ไปต่อไม่ได้ก็ไม่ไปครับ นี่ก็ไปต่อไม่ได้ งั้นลง โอเคครับ เราจะไปข้างล่างกันนะครับ เข้าเมืองดีกว่า เข้าเมือง เข้าเมือง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไม่ใช่ดิแบ หมีมันร้องไงวะ หมีมัน แบแบอย่างงี้เหรอ ไม่ใช่ นั่นมันผีอะ ร้องไงแล้ว ช่างมันแล้วกันนะครับ โฮกหรือเปล่า โฮก โฮกมันเสือ เออ ช่างแม่งจะตายแล้ว อะไรแอปเปิ้ล บวกหนึ่ง max stamina โอ้โห หก max heal สิบ heal point ด้วย เจสัส โอ้โห เลือดร้อยยี่สิบเอ็ด อ้าว เลือดลดเหรอ เมื่อกี้ร้อยยี่สิบห้านี่ กระต่าย เดี๋ยวเดี๋ยวย่องย่องย่อง ไม่เห็นไม่เห็น โอ้โห มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว กระต่าย กระต่ายนี่มันบวกค่าด้วย บวกค่าความสามารถ มันนี่ มันนี่ จงติดซะ ติดอะไรสักอย่าง อ่า นั่นแหละ อือ เออ แล้วก็จี้ที่ไข่กระต่ายครับ แล้วก็เด็ก โหดร้ายมากครับหมีตัวนี้ มีอยู่สองร้อยสามสิบ point นะครับ นี่บวกสาม อันนี้ห้าร้อย โอ้โห after shock อ่ะ up up อ้าว up ไม่ได้เหรอ เอ่อ ability หรือว่าต้องไปหาจำพวกสีหรือเปล่า ที่มันเป็นสีที่ป้ายอยู่อะ เอ๊ะ ตรงไหนระหว่างที่เราเจอสี สีเขียว ตรงนี้ก็กระต่ายแล้ว เอากระต่าย เอา point เก็บ point ไว้ สะสม point ครับ แง่ทางตันละแก อีอีให้เวลาสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ อธิษฐาน ขอร้องกับพระเจ้าซะ นี่แน่ อ้าว โอ้โห เอ้ย ยัง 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 ยังจี้ได้อยู่ ไหน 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 อ่ะ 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 ช้าช้า slowly slowly อันเน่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 ไข่เองอยู่ตรงนี้ใช่เปล่า เด็ก stamina เพิ่มใกล้เต็มแล้วครับ โอเค เราจะหาสีนะครับ เพื่อ up skill up ค่า ability ability ปัญหาคือสีมันอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจไปแล้วนะครับ เพราะงั้นเลย ไปหาที่บ้านดีกว่านะครับ นี่ครับ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย พอจำได้แล้ว ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย เออ เป็ด อีเป็ดนี่ฆ่าไม่เคยได้ครับ ฆ่ายากเหลือเกิน เพราะว่ามันต้องมี skill ในการกระโดดงับแน่ๆเลยครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ครับผม เพราะเราเป็นหมี มีความพยายามอดทน เก็บสะสม skill ได้ด้วย ตรงนี้ปีนได้ป่ะเนี่ย เช่นปีนไปแล้ว เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ หลบสายตาไม่พ้นนะครับ อะไรวะ เฮ้ย มันต้องเป็นสิ่งของอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็อาจจะบั๊ก เฮ้ย จำ ไหนว่าค่าจำ จำสิบสามผมว่าหมีตัวนี้มันสามารถกระโดดได้สูงกว่านี้แน่ๆเลยครับ แต่ว่าอันนี้ยังกระโดดไม่ได้สูงมากนะ สูงมากนักครับ ก็เลยได้แค่นี้นะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เออ ข้างบนมีอะไรด้วยครับ แต่ ช่างมันละกันทั้งนั้น อยากเข้าเมืองไป ไม่ใช่เข้าไปเจอคนเอาปืนยิงตายนะ อย่างนี้แค้นมาก แค้นมาก พิซซ่าแดก กระต่ายติดแล้ว ติดแล้ว เออ เออ โอเค อืม skill ร้อยยี่สิบหกแล้ว เลือดร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับ เยอะแล้ว เยอะแล้ว เอ้ย สี สีนั่นไง ability อัพไม่ได้ ไม่ใช่ ability ที่เรา เอ่อ อัพได้ อ่ะ ปิดตายครับ เมืองปิด โอ้โห นี่ขังหมีไว้เลยเหรอ ขังหมีผิดพรบสัตว์นะเว้ย เดี๋ยวก็ฟ้องร้องคสชเอ้ย ไม่เกี่ยวนะ นั่นครับอะไรอะครับ อยากรู้ อยากรู้ อ๋อ หนอน บวกหนึ่ง walk ด้วย บวกหนึ่งในการเดินนะครับ ของดีเลยนี่ว่า walk walk นี่ไง สิบสอง สิบสองแล้วนะครับ หมี เอ้ยเอ้ย แน่ นึกว่าจะเดินได้ เดินได้ไปสุดนู้นเลย จะได้ไปกินหนอนอีกตัว กินไม่ได้ครับ เอ้ย อะไรอะ ไก่ ตักตัก ปัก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  ปักปัก ปักปัก อ้าว โดด เฮ้ย อย่า ปักปัก เออ เออ ควรตูดไก่ โอ้โห ไก่อึดเว้ย โอ้โห บวกห้า max heal stamina point บวกสิบ point ด้วย heal point นะครับ chicken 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 อะไรเนี่ย กระดาษ โอเคครับ นางยอง นางยอง เจ๊ะ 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 ฮัลโหล มีอะไรหรือเปล่า มีไก่อีกไหม มีตัวเดียวเหรอ ไก่มันน่าจะเลี้ยงไว้เยอะดิ มีตัวเดียวอะครับ อะไรว่า มีน้ำ มีกระป๋องสเปรย์ พวก ไอ้พวกคนมักง่าย พวกแกทิ้ง เอ้ย แอปเปิ้ล เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ บวกสิบสอง เอาเก็บไม่ได้ กด E กินไม่ได้ครับ มันยังไม่โตแน่ๆเลย ไม่โตก็ไม่กิน เอาไปต่อไม่ได้แล้ว อ๋อ ไปได้ ไปได้ เมื่อกี้มันติดนะครับ มันติด อะไรอ่ะ เบอร์รี่หรือเปล่า เบอร์รี่ครับ บวกสอง max stamina วัม ลิงดอนเบอร์รี่ครับ อ่า เมาแค่เนี้ย โอเคครับ งั้นไปข้างบนนี้ได้เปล่าเนี่ย ข้างบนอะไรอะ สวิตช์ เอาไม่ใช่เป็นโลโก้ มันต้องขึ้นได้แน่ๆนี่ไงมีสะพานด้วย ตรงนี้มันต้องเป็นเส้นทางสู่ความลับอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับ ดูดิครับเส้นทางมันลึกลับมากน่าค้นหาสุดๆมีเห็ดด้วยกินไม่ได้ มันต้องมีประตูลับสิประตูลับอะ ประตูลับอะ ไม่มีครับโอเค ด้านบนมีทางด้วยนะครับเราอยากเฮ้ยอะไรอะเห็ดเห็ด เมื่อกี้เจอเห็ดด้วยครับเห็ด เฮ้ยจ้า ถ้ากระโดดมันน่ารักมากเลย เห็ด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  หนึ่งสวิม อ๋อสีฟ้าบวกค่าการว่ายน้ำเนี่ยครับ ไปในป่าดีกว่าครับ หมีเราคู่ควรแก่การอยู่ในป่านะครับเพราะว่า เราเป็นสัตว์ ป่า หาปลาด้วย ผมว่ามันต้องมี skill การ stealth แน่ๆเลยเนี่ย อืม stealth โตคือหน่วย Ghost Recon รู้จักเปล่าปลอมตัวมาเป็นหนี หมี Ghost Recon ขยุ่มเออ ไม่เคยทันอีห่านนี่ตาดี เอ้ยอีเป็ดเป็ดใช่ป่ะเป็ด เป็ดห่านมันตัวอะไรเป็ดนั่นแหละ ไม่เคยทันมันสักทีครับ อืม ขัดใจจริงๆมีบอกขัดใจจริงๆ เดี๋ยวก็เอาปืนมายิงแม่งเลยอ๋อนี่มันเกมหมีนี่หว่า เออจะ เออ จะขึ้นดูวิวหน่อย อืม อืมข้างบนนี้ผมว่าน่าจะขึ้นได้นะ แต่ขึ้นทางไหนอ่าตรงนี้มีทางครับมีทางเอ้ยล่วงล่วงล่วง เดี๋ยวหมีขาหัก โอ้ย เต๊ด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 ทางนี้ไปได้หรือเปล่าไปไม่ได้ ทางนี้ไปได้ครับนี่มันเป็นทางเนินขึ้นแน่นอนแน่นวย แจ๊ะแจ๊ะ หมีมาแล้วโอ้โหเป็นถ้ำด้วย โอ้มีไหลมีไหล อืมมีสีด้วยครับ อ๋อมันเป็นต้องเก็บค่า skill เพื่อจะไปต่อในที่ที่ต่อไปแน่ๆเลยครับ ก็คืออาจจะเป็น skill ที่สามารถข่วนไอ้นี่ได้นะครับ เนี่ยต้อง up ค่า skill ก่อนนะครับ บวกสาม ต้องห้าร้อย point สองพัน เอ็งเอาเยอะไปไหนวะเนี่ย อ่านี่เบอร์รี่กินไม่ได้ ก็โอเคครับผมสำหรับเกม Bear Simulator นะครับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ